สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะหาทางยกโช้คหน้าโช้คหลังยังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <laughs> อะไรน้องแมว นี่นะครับตอนนี้ก็ทำการถอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถอดโช้คออกเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือโช้คของเวฟนะครับเนี่ยหัวมันจะเป็นอย่างนี้นะ หัวเป็นฝาปิดแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบเป็นสกรูหมุนนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการต่อนะครับวิธีการต่อก็มีอยู่ประมาณ2แบบนะครับก็คือเปลี่ยนแกนตัวนี้ เอาแกนโซนิกนะครับมาใส่นะฮะแล้วก็ตัดแกนให้มันสั้นลง นะครับมันก็จะ ได้สั้นยาวเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วสปริงด้านในก็อาจจะทำเป็นหลอดนะครับ หลอดเขาเรียกอะไรเป็นท่อแป๊บเหล็กนะครับใส่ ช่องว่างเข้าไปแทนนะฮะ วิธีนั้นก็น่าจะเปลี่ยนแค่แกนโช้คเนาะ กับอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับก็คือ เปลี่ยนตัวดึงโช้คข้างในนะครับตัวรั้งมันจะมีเหล็กคล้ายๆกับตัวทีแบบนี้นะฮะ อยู่ข้างใน แบบนี้นะครับแล้วก็ยึดสกรูนะครับตรงนี้นะฮะยึดไว้ถ้าเกิดเราเพิ่มความยาวของตัวแกนนี้นะฮะแกนนี้คือนะทำหน้าที่นะครับรั้งตัวแกนโช้คนะครับไม่ให้มัน เด้งออกมานะครับ ไม่ให้มันเด้งออกมาให้มันยึดไว้นะฮะก็จะมีสปริงดันไว้เนาะถ้าเรายืดตัวนี้นะครับยืดปุ๊บตัวนี้แกนโช้คมันก็จะยาวออกมาอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอไปปรึกษากับทางช่างก่อนนะครับว่าจะใช้วิธีการแบบไหนนะฮะ โอเคครับตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่งในการบันทึกนะฮะแต่ว่ามันมีปัญหานะครับก็เลยต้องกลับมาบันทึกใหม่อีกครั้งนะครับผ่านมือถือนะฮะ ทีนี้ทำไมมันถึงยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับทำไมถึงยังไม่ได้ทำการต่อโช้คนะครับ เนื่องจากผมได้ทำการปรึกษากับทางโรงกลึงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไอ้โช้คหน้าเนี่ย ปกติแล้วนะมันจะมีเขาเรียกว่าแกนโช้คด้านในเนาะแกนโช้คด้านในมันจะต้องค้ำกับตัวปอกกระบอกโช้คด้านนอกนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเวลามันยุบมันก็จะไอ้ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ลงมาอย่างนี้ไอ้ตัวแกนข้างในนะครับเวลายุบก็คือกระบอกโช้ค มันจะดันขึ้นเนาะแกนด้านในมันก็จะทิ่มลงมา แบบนี้นะครับทีนี้ถ้าผมไปทำการต่อนะฮะทำการต่อตัวรั้ง แกนโช้คด้านในนะครับให้มันยาวขึ้น ตัวประคองของแกนโช้คเนี่ยมันก็จะสั้นลงนะครับ ถ้าเอาขึ้นอีก2นิ้วมันจะอยู่ประมาณเนี้ยเห็นไหมไอตัวที่เขาทำขาตัวนี้ไว้นะฮะ อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าทางโรงกลึงเขาบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาไปขี่เนี่ยมันจะเกิดการเขาเรียกว่ามันแกว่งนะครับของโช้คเพราะว่าตัวประคองอ่ะมันอยู่สั้นมันอยู่ใกล้กันนะครับจากเดิมมันประคองอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมาประคองอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเกิดการ ขยับ นะครับมันแกว่งมันเขย่าเนาะ เขย่านะครับมันจะไม่แน่นพูดง่ายๆมันจะไม่แน่นแล้วก็ ตัวซีลด้านในจะแตกไวนะครับแล้วก็ตัวซีลพวกเนี้ย จะไปไวนะครับเขาบอกเนาะมันแกว่งมันอันตรายด้วยนะครับแล้วก็พวกซีลนี่ไปไว ต่อได้นะครับต่อแกนข้างในได้แต่ว่าต่อได้ประมาณสัก1นิ้วนะฮะ ประมาณนี้ได้ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าจะต่อถึง2นิ้วที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือไม่ไหวนะครับมันอันตรายเกินไป นะฮะ ทีนี้นะครับวิธีที่ช่างเขาแนะนำนะครับก็คือว่าให้เปลี่ยนตัวแกนโช้คนะครับเปลี่ยนแกนโช้คไปใช้ของโซนิก นะฮะเอาของโซนิกมันก็จะยาวใช่ไหมเพราะว่ามันมีแผงคอบนล่างนะครับมันก็จะยาวเอาตัวแกนโช้คนั้นน่ะมาตัดนะครับทีนี้เราอยากได้สมมติเราอยากได้ยาวขึ้น2นิ้วหรือ3นิ้วแล้วก็เอาของเดิมไปเทียบนะครับแล้วก็ตัดที่ตรงนั้นแหละนะฮะ ตัดที่2นิ้ว3นิ้วก็แล้วแต่เราถ้าเราอยากได้สูงแค่ไหนมันจะแกว่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่ากับ การต่อ เขาเรียกอะไรขายึดแกนโช้คด้านใน แกนโช้คด้านในตัวเล็กเนาะ ไม่รู้เขาเรียกชื่อว่าอะไรเหมือนกันนะครับก็ผมก็เลยเอามาประกอบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้มีงบเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวแกนโช้คด้านในให้เป็นของโซนิกเนาะเอามาตัด น่าจะใช้งบประมาณ 1,000 บาทนะครับทีนี้ 1,000 มันก็ไม่น้อยเนาะถ้าพูดถึงว่าเราไปหาพวก แกนโช้ค TZ หรือว่า แกน ทั้งแผงคอ ของ TZ ทั้ง ของ VR นะครับที่เป็นระบบวิบากนะครับ มาใส่เลยนะครับมันจะคุ้มกว่านะหลายคนก็แนะนำอย่างนั้นนะครับ ก็ คือเรื่องของเรื่องคือผมไม่อยากรื้อพวกนี้ออกนะครับเพราะว่ามันต้องได้เอาออกหมดเลยนะ เนี่ย พวก ที่เป็นแฟริ่งพวกนี้ ที่ปิดบังพวกนี้นะครับเอาออกถ้าเกิดเอาออกอ่ะมันจะเห็นพวกกองอากาศเห็นคาบูนะครับมันจะไม่สวยเหมือนแบบนี้นะไอเนี้ยมันยังแบบเนียนตานะครับเรียบๆเนียนตาไปอยู่นะฮะถ้าเกิดถอดออกมันก็จะโล่งหมดเลยนะครับเบ้าคุณจงกุญแจเนี่ยก็คือถอดออกแล้วก็ระบบสายไฟ มันก็จะโผล่มาให้เราเห็นนะครับมันอาจจะง่ายต่อการซ่อมนะครับแต่ว่า ผม <laughs> ยังติดอยู่นะครับก็คือว่ายังคิดว่ามันยังไม่สวยฮะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่า ก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะผมว่าผมจะลอง ลองหาไอ้โช้คโซนิกนี่แหละมาใส่แล้วก็มาตัดลองดูก่อนถ้าเกิดมันไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเรา ค่อยทำการเปลี่ยนยกชุดอีกรอบหนึ่งดีกว่าเนาะผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยเลยว่าต่อแกนโช้คครับต่อไอ้เปลี่ยนแกนโช้คยาวแล้วมันขี่ได้ดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยผมก็หาทางอยู่อย่างตอนที่ผมบอกว่าจะถอดไอ้ตัวต่อโช้คหลังออกนะครับ ก็เพราะว่าไอ้มันกลับข้างกันเนี่ยตัวต่อโช้คหลังมันกลับข้างมันก็เลยทำให้การยุบการเด้งนะครับมันไม่เป็นปกตินะฮะ มันไม่สัมพันธ์กับรถปกติเนาะผมก็คิดว่าผมจะย้ายนะครับจะย้ายหูยึดพวกนี้นะฮะให้ขยับขึ้นนะครับก็ทำเหล็กต่อนะครับก็คือจะตัดนะครับตัดตัวนี้ ออกตัดครึ่งออกเลยนะครับแล้วก็หาเหล็กแผ่น นะครับสัก ผมคิดว่าความสูงน่าจะอยู่ประมาณสักนิ้วครึ่งกำลังดีนะครับเอามาใส่แล้วก็ย้ายหูตัวนี้เยื้องเข้ามานิดนึงนะครับให้มันตั้งฉากนะครับมันจะได้นิ่มนะครับ ก็ได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็ขยับเข้ามานิดนึงนะครับขยับเข้ามาอยู่ในระดับที่มันไม่ชนกับชุดแฟริ่งข้างหลังพวกนี้ นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วผมต้องการอยากให้มันอยู่ทรงเดิมทรงแบบนี้ นะฮะทรงแบบนี้แต่ว่าการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ จริงๆตัว เปลี่ยนแค่ยางแบบนี้มันก็ขี่ได้ดีแล้วนะครับขี่ได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดผมเอาไปปีนภูเขานะครับอย่างคลิปที่ผ่านมานะฮะไปผ่านพวกหินพวกอะไรเนี่ยท้องเนี่ยมันต่ำเกินไปนะครับมันก็จะถู ก็จะกระแทกนะครับเราจะต้อง ได้ยกรถตลอดนะฮะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดรถมันสูงขึ้นได้อีกสักหน่อยนึงเนี่ยก็จะโอเคเลยนะครับคือต้องการแค่นั้นนะครับส่วนการรับแรงอะไรผมก็ค่อยๆไปได้อยู่นะฮะแต่ถ้ารถมันสูงเนี่ยมันจะไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่โดยปกติแล้ว ไอ้รถทรงนี้เขาเรียกว่าทรงเก็บเห็ดนะครับแถวบ้านผมก็มีเยอะนะครับก็คือไม่ได้ยกหน้าไม่ได้ยกหลังอะไรคือถ้าทรงแบบนี้เปลี่ยนแค่ยางเนี่ยเราสามารถลุยภูเขาแถวบ้านผมได้แถวบ้านผมเนี่ยภูเขาก็ จะมีหินอยู่นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนแถวภาคเหนือหรือภาคกลาง นะครับก็จะเป็นโคลนซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเปลี่ยนยางนะครับก็ไปได้ในระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับแต่ถ้าได้โช้คแบบดีๆนะโช้คที่แบบ ซับแรงกระแทกดีๆอย่างพวกของ CRF นะก็คือจบเลยนะครับอันนั้นคือเทพนะครับ หลังจากที่ผมขายไปแล้วแล้วผมมาออก XMAX เนาะก็เลยคิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับคิดถึงอยู่เหมือนกันนะฮะก็เลยพยายามทำรถที่ตอบสนองการใช้งานแบบเดิมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องทำช่วงล่างใหม่นะฮะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสรุปก็คือไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าก็เอา ความรู้มาแชร์กันนะครับว่าเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะทำยังไงต่อเนาะ แล้วก็ ส่วนทำไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามในวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองงบก่อนนะฮะค่อยจัดการกันอีกรอบหนึ่งเนาะโอเคครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว กวนกวน